สำหรับผมนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆแบบที่แบบวันนี้ได้มาถึงแล้วครับก็เป็นฟิตติ้งอย่างทางการครับแล้วก็ได้ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็พวกผมจะทําให้ดีที่สุดเลยครับครับก็สําหรับกล้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็แบบคิดว่าแบบเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ทุกคนก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบจะได้ แส,สดงในโปรเจกต์นี้ครับก็ช่วงที่ผ่านมาพวกเรา,าก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบมีเรียนแอคติ้งด้ืว่ามีเวิร์กช็อปด้วยแบบหนักเลยก็พวกเราก็แบบอยากจะทำให้แบบออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเป็นงานเมื่อก, fitting, <ส>กี้ฟ<ส>ิตติ้งเมื่อกี้ฟิตติ้งก็สนุกจริงเหรอครับมันเขินตรงไหนก้อ,กองก้องเหรอไม <laughs> ่รู้เหมือนกัน ยังไงที่โทรเลยค่ะเราไม่เคยหล่อนิดนึงครับตรงไหนตรงไหนที่มันเคยตรงตรงที่ถ่ายรูปครับี่จริงก็คือถ่ายรูปแล้วอ๋อคนคนเยอะคนเยอะก็เลยเคยเคยครับเขินตรงที่พี่พี่เชียร์หรือเปล่าใช่ครับคือเรากลับมาแบบว่าได้ใส่ชุดนักศึกษาเนอะก็เตรียมแบบว่าเข้าโปรเจกต์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ใช่รครับกล้องยังใส่บ้างครับกล้องใส่เสื้อช็อปไม่มันร้อนเสื้อช็อปใส่ไม่ไหวใส่สุิแต่ชอเสื้อช็อปแบบเสื้อนักศึกษาสีขาวเนี่ยชอบมากครันผมเหรอครับชอบน้องคู่ครับไม่ถึงชอบน้องกล้องใส่สุดนักศึกษาครับหรือว่าชอบน้องกล้องใส่อะไรก็ชอบหมดครับ ที่หนักใจเหรอครับเอาเป็นที่แบบกังวลนิดนึงได้ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแบบรู้สึกว่าแบบกล้องก็เพิ่งถอดเล็กมารู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยชินกับการพูดเท่าไหร่ครับสำหรับผมนะครับก็เร็วไปนิดนึงด้วยวครับสำหรับผมนะครับก็มีกังวลเรื่องการพูดแล้วก็การใช้ voice ครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยผมยังไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็จะไปอ่านหนังสือภาษาไทายเยอะๆครับ,รบแล้วก็ พูดให้ใช้วรรคดีลำดำใช่ครับ <Ramadan. S 2> <don c. S 1> ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับแบบในการเรียนรู้ภาษาไทยมากกว่านี้ครับแล้วก็การพูดก็อยากให้มีบีดต,ตามพี่หมื่นฟ้าครับเพราะว่าการพูดเราแบบอะไรที่เล็กๆและมีรายละเอียดเยอะๆก็จะพยายามทาให้เหมือนพี่หมื่นฟ้ามากที่สุดครับไม่จะไงนะคะี่แบบว่าเรางพูดมามีเยอะเลยครับม <c oughs> <rell> ีเยอะเลยครับ ก็มีเรื่องของอการพูดเป็นประโยคครับบางครั้งผมไม่เข้าใจประโยคย่างนี้ผมก็จะพูดสลับไปสลับมา <laughs> อย่างเช่นแบบมีบทหนึ่งนะครับที่พตอนที่เราลองเ<ส>วิร์กช็อปแล้วก็แบบมีแบบลองเอาบทมาลองเล่นดูใช่ครับอะไรนะอะไรอนาคตอะไรนะบอกว่าแบบเออแบบผมจะไม่เสี่ยงอนาคตผมไปตอนนี้หรอก นี่ครับแต่ว่าตอนนั้นผมพูดว่าผมจะไม่เสี่ยงตอนนี้หรอกอนาคตผมอะคบมันก็สลับกันใช่ครับเป็นแบบปัญหาเรื่องประโยคครับแล้วทางกล้องช่วยยัไกล้องช่วยหัวล้อครับเพราะมันตลกครับเข้าไปแล้วเปล่าเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่แล้วแบบก็ท่องสักแป๊บหนึ่งก็ทําได้แล้วครับใช่ครับเพราะว่ามีน้องกล้องคอยช่วยครับอ ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยรู้ว่าจะมาฟิตติ้งวันนี้เมื่อวานก,ก็เลยไปกินหมูกระทะมาเลยเอ,อ,อืมเพื่อให้แกมอยาพี่ทรคคาเอ <c oughs> ตอร์พี่าาเ,หเหมือนาไม่เหมือนเราน,นครับเอ่อถ้าเทียบโดยตรงแล้วก็มีมีส่วนที่คล้ายมากๆเลยครับแล้วก็มีส่วนที่ไม่เหมือนเลยก็มีครับ <c oughs> อย่างเช่นที่ไม่เหมือนก็คือเป็นความที่พี่เหมือนฟ้าเป็นคนที่สู้งานมากๆเลยครับแบบคือ ในในในพาร์ทของการทํางานพี่หมื่นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบเด็ดขาดแบบทุกอย่างเลยครับแบบเป็นคนสุขุมอย่างนี้เขาก็จะสุขุมวิทย์แบบไม่ใช่อรั้นน <c oughs> <c oughs> ครับก็จะดุมากๆเลยครับในการพาร์ทก็พาร์ทของการทํางานครับแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องที่รักอย่างนี้ <c oughs> ก็จะเป็นอยู่คนอย่างไปเลย <c oughs> ก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบอบอุ่นน่ารักน่ารักครับน่าลักต้องมีโทรัเป็นเลไหครับตอนนี้ผมไม่รู้ผมบอุ่นหรือเปล่าแต่ว่าให้น้องก้องตอบละกัน ยังไงคะถูกบ <see> <monastery> <The absor baptism> ิทไหมน่าจะไกลไปหน่อยครับรถติดด้วยก็เรื่อยังไงเขาเหมือนไหมก็ก็เหมือนนะครับรู้สึกว่าที่มีไม่เหมือนมีแบบแค่แบบน้อยมากที่ไม่เหมือนหรอกเขาบอกว่าหลอกกว่าจริงไหมครับทุกคนไงครับผมก็ก็ถ้าเรื่องแอคก็คือ ผมว่าแบบพอสูสีกันเลยและระหว่างพี่เหมินฟ้ากับพี่โถแต่ว่าแบบรู้สึกว่าพี่เหมือนฟ้าจะเป็นเป็นแบบคนที่แบบตัดสินใจเร็วแบบตัดสินแบบเด็ดขาดมากกว่าแต่ว่าพี่โทเขาแบบอาจจะแบบคิดรอบคอบกว่าว่าแบบเออเราควรจะทําอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมใช่ใช้เวลาในการใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยก็เลยแบบมันก็มีสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเพราะว่าแบบถ้ารีบไปเลยบางคองมาเราอาจจะแบบใจร้อนเกินไปหน่อยครับแล้วที่รักกับกล้องว่าค่ะกล้องว่าที่รักกับกล้องก็ แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าจะมีแค่บางอย่างที่ไม่เหมือนกันคือที่รักจะเป็นคนที่แบบชอบทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบรักทุกอย่างรักแม่รักแมวคือรักทุกอย่างเลยแต่ว่าแบบก้องจะมีแบบสิ่งที่กลัวเหมือนกันก็เลยแล้วก็ที่รักเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลาก้องรู้สึกว่าแบบก้องมองโลกในความเป็นจริงก็เลยรู้สึกว่ามันก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีตลอดแบบไม่ได้ดีเสมอไปก็รู้สึกว่า มันก็เป็นข้อที่แตกต่างระหว่างกล้องกับทีละเหมือนกันถ้าเกิดเราแบบว่าสวมบทเป็นทีละไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องการเพิ่มจากพลังงานี่เดียวกับทีละต้องเป็นพลเนอร์จี่เดียวกับทีละเลยส่วนที่โชว์เนี่ยก็คือพี่หม่นฟ้านล้วก็จะเป็นฟิลแบบโอ้โหเสร็จดีรวยมากใส่เปย์ใช่ครับอันนี้เตรียมเปย์เรียบร้อย้ว่าเปย์อันนี้เดี๋ยวให้พี่หม่นฟ้าเปย์ครับเอาแล้วพี่โทอ่ะพี่โทพี่โทขอนิดนึง ครับผมคอมเปอร์เป็นบางโอกาสบางโอกาสที่ได้เจอครับอยากกินหมูกระทะใช่ครับแลที่เขาบอกจะซื้อร้านหมูกระทะเลยตอนไหนไม่ใช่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 ซื้อแฟนชายมาเปิดพี่โทว์มาแต่ว่าแบบเปิดหน้าบ้านแล้วแบบมีแค่โต๊ะเดียวรับรับผู้าคนเดียวหรอใช่ครับครับพนักงานก็คือผมคนเดียวเหมือนกัน อันนี้แบบบอกให้พี่เขารับรู้จะได้เปิดก็อยากได้ใช่แต่พี่เขาอยากได้ลูกค้าเหมือนกันนะครับต้องมาทุกวันนะได้เขาให้ไปเปิดหน้าบ้านเขาได้โอ้โหหน้าบ้านน้องอ <laughs> ไม่มีที่ให้เปิดแล้ว <laughs> <laughs> ควรับเราจะให้เราห้ามเาเปิดไหมหรือเราจะเคลียร์พื้นที่เขาใหม่เดี๋ยวเอาจักรยานออกให้อ <laughs> โอเคได้ ก็ตัวเดียวเหรอลูกคนเดียวใช่ตัวเดียวก็อีเดียวก็อีเดียวอืมแต่พึ่งในใจคนเดียวป่ะเห็นไหมพี่เก่งไหมเก่งนะข้างหลังพี่โทเขาจ่ายอะไรโตมาว่าเป็องอ๋ออย่างนี้นี่เองจึ่งก้อยครับผมนิดนึงนิดนึงนี่เขาผ่อนแต่ฟันหน้าเลยนะใช่ อตอนถอดกับไม่ถอดก็น่ารักคนละแบบครับล่ลากุกกี้อ๋อเขา,าก,ก,ขกินหมดแล้วอ่ะไม่ได้บอกหมดแล้วคือเขาไม่ไยอมาให้เลยหมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับใช่ครับทำไมไม่แบักที่โคราชครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำใหม่ให้ครับได้เดี๋ยวก็จะทำใหม่ใช่สักวันหนึ่งที่อยากทำะนะกันนะได้ครับจะ, <Yeah. S 2> จะทำให้ที่โครเยอะแค่ไหน เอาเป็นชิ้นเท่านี้ชิ้นเดียวชิ้นเท่านี้โอ้โหเข้าต่ออบได้ปะเนี่ยเข้าไม่ได้ต้องซื้อเตาอบใหม่แล้วอ๋อซื้อเตาใหม่ออันนี้บกใครก็คืออ๋อเดี๋ยวน้องกองจะไปซื้อเองใช่ไหมไม่พี่โชว์ซื้อมาให้ครับก็รอติดตามครับคุกกี้ของน้องกองอ๋ออ๋อนเรพวกที่รอติดตามคอนเทนต์เลยใช่ไหมผมรอติดตามครับทำไปครับสนุกเปล่าทำได้ครับทำได้ตลอดแต่ว่า แถมแบบยาแบบท้องแก้ท้องเสียด้วยได้ครับขายแบบเป็นแพ็กเกจต้องการครบ,บใ่ใจเขาไปในนี้ด้วยทำไมเราต้องมั่นใจหรอมั่นใจครับแต่ว่าแบบไม่คือน้องน้องเขาจะให้ผมปวดท้องเ,เล่ครับผม,มใช่ครับ <laughs> <laughs> อะไรนะครับเล่นฐานเร่งเร่งอ๋อเร่งฐานอ๋อออ๋ครับก็ครับก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราให้ร้อเปอร์เซ็นต์นทุกอย่างก็จะไปได้ดีครับเขาก็าน่าจะทันอยู่แล้วแน่ๆเพราะว่าแบบเราก็จะมีการเปิดกล้องภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะยังไงก็ทันออนปีนี้แหละครับครับผมแล้วตอนนี้ก็คือพี่โรก็คือถนัดที่รักกยัง ครับอ๋อถ้าแบบเรียกอยู่แล้วครับเอ้ยฮะไม่เราไม่ <c oughs> ไมค่อยไม่ค่อยแข่งภาษาไทยใช่ครับว่าเรียกน้องกล้องอยู่แล,แล้วแล้วก็แบบเรียกที่รักบอ่อยครับอ๋อเดี๋ยน้องกล้องเริ่มชินยังเวลา้าตกิดี่เราจะเล่นที่รักให้มันแบบว่าเข้าคาแรคเตอร์อะไรอ๋อก็ก็ก็เริ่มชินแล้วครับเพราะแบบมีเวิร์กช็อปกันมาไงก็เลยแบบไหนลองดูที่รักเออฮ้ย ที่รักฮได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้เขาเรียกที่รักกอลกันเรฝเ้ัเรตดเแบบ่าเปิดก้องด้วยครับก็ ฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky the Series นะครับเพราะว่าก็พวกเราเป็นนักแสดงนำนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับแล้วก็ขออิง่ะครัอ please follow us the Your Sky Series uh, Thomas and Gong will do our best to uh, make this series the best series that we ever made ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ทางค่ายก็มีประกาศวันบวงสวงไปแล้วนะครับก็อยากให้พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้กําลังใจเราในวันที่บวงสวงด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะมีถ่ายคิวแรกภายในเดือนนี้ด้วยก็ฝากทุกคนเป็นกลังใจให้พวกเราทีมนักแสดงเรื่องกิมิ่นฟ้าทุกคนด้วยนะครับครับือ้ทกนดืนะรครับก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้ที่รักแล้วก็ ที่มื้นาครับ <c oughs> แล้วก็นักสแสดงทุกๆคนด้ยวยนะครับ <c oughs> พวกเราก็จะทําให้เต็มที่ที่สุดครับเป <c oughs> ็นกําลังใจให้ด้ยวยนะครับ <c oughs> ขอบคุณ <c oughs> ครั <c oughs> บ <c oughs>